ต้นคลาสซูล่านะคะ มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าต้นเจ็ดแผ่นนะคะ หรือที่คนไทยเนี่ยนิยมเรียกกันว่าต้นใบเงินหรือว่าต้นไม้สวรรค์นั่นเอง
อืม
แค่ชื่อเนี่ยก็รู้แล้วว่าเป็นต้นไม้มงคล
อืม สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ Care พฤกษ์นะครับรายการที่จะพาคุณเนี่ยรู้จักวิธีการดูแลต้นไม้นานาชนิดนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยเราก็พบกันเป็น EP ที่ 7 นะครับ อ่ะวันนี้ออยไปไหนครับเนี่ยโม
หนีเที่ยวครับ
เอ้ย หนีเที่ยวอีกแล้วเหรอคนเดียวสินะเนี่ยวันเนี้ย
มีอีกคนหนึ่งไงที่เคยมา
เออว่ะเรามีพิธีกรอีกคนนึงนี่ว่ะเออ
ทาดาม เราจะไม่ปล่อยให้เธอเหงาหรอกนะเอาจริง
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรากลับเข้าเรื่องก่อนนะครับคุณดีม
ๆโอเคค่ะ
อ่ะ
แล้ววันนี้ค่ะต้นคุณพิงค์มีต้นไม้อะไรมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมคะ
วันนี้เนี่ย น่าจะเป็นต้นคลาสซูล่านะครับผมนะครับเดี๋ยวขอต้นไม้เลยดีกว่าครับผม ทีมงานของเรามาให้แล้วครับนี่เป็นต้นคลาสซูล่านะครับผมต้นนี้ก็จะมีลักษณะโดดเด่นของเขานะครับผมเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับผมต้นก็จะเล็กๆน่ารักแบบนี้นะครับ
ใบแบบว่าน่ารักตะมุตะมิมากเลยดูดิ
แต่ว่าราคาเนี่ยไม่น่ารักตาม ใบหรือว่าตัวต้นนะครับผมเพราะว่าต้นเล็กแบบนี้เนี่ยเห็นแบบนี้120 บาทเลยนะครับ
จะแพงมาก
ใช่ครีเอทีฟของเราเนี่ยไปหามาเนี่ยซื้อทีกระเป๋าแทบจะฉีกเลยทีเดียว โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็มากลับเข้าเรื่องก่อนนะคุณยีนเดี๋ยวจะเอาไปไกลมากกว่านี้
โอเคเดี๋ยววันเนี้ยเราจะเป็นคนแนะนำต้นไม้ต้นนี้เอง
อืม
ต้นคลาสซูล่านะคะมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าต้นเจ็ดแผ่นนะคะหรือที่คนไทยเนี่ยนิยมเรียกกันว่าต้นใบเงินหรือว่าต้นไม้สวรรค์นั่นเองแค่ชื่อเนี่ยก็รู้แล้วว่าเป็นต้นไม้มงคล แล้วก็เขาเชื่อกันว่าใครที่ปลูกต้นคลาสซูล่า ที่อยู่ในบ้านนะก็คือจะช่วยดูดเงินเข้าบ้านอีกด้วยแล้วก็นอกจากนี้ยังช่วยฟอกอากาศได้ดีอีกด้วยค่ะเห็นต้นน่ารักแบบนี้นะคือประโยชน์เยอะมากเลย
น่าจะหามาเลี้ยงสักต้นนะครับเนี่ยแต่ว่าที่ผมสนใจเลยเนี่ย
น่ารักนะ
ดูดเงินเข้าบ้านเนี่ยไม่ใช่น่ารักนะครับ
<laughs> เอาดูดเงินเหรอ
<laughs> อ๋อใช่
เอาเงิน
ช่วงนี้ช็อตช่วงนี้ช็อต แล้ววิธีการดูแลครับคุณดีนเราต้องดูแลต้นนี้ยังไงเอ่ย
การดูแลนะคะเริ่มจากการรดน้ำเลยก็คือรดน้ำอาทิตย์ละ1ครั้งก็พอค่ะแล้วก็ก่อนจะรดเนี่ยดูเช็คสภาพดินด้วยนะคะว่ามีความชุ่มชื้นอยู่ไหมถ้ามีความชุ่มชื้นเราก็ไม่ควรจะรดนะคะแล้วก็ควรปลูกในที่ร่มแล้วก็อากาศถ่ายเทได้ดีอีกด้วยค่ะ
อืม หรือคือเราเนี่ยควรที่จะ นำต้นนี้ครับออกไปเจอแสงแดดยามเช้านะครับผมประมาณอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งนะครับผมทิ้งไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับแล้วก็นำกลับเข้าที่ร่มเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้า สุดวิสัยจริงๆเลยเนี่ยเราทิ้งไว้นะครับผมก็ ถ้าเจอแดดประมาณเที่ยงเนี่ยก็อาจจะทำให้ใบเนี่ยไหม้ได้ แล้วก็ต้นก็อาจจะตายได้เหมือนกันนะครับผม
ค่ะแล้วก็อะไรนะสาเหตุที่ว่าเราต้องคอยเช็คสภาพดินของน้องตลอดเนี่ยเพราะว่าอาจจะเกิดปัญหาแบบโรครากเน่าได้ถ้าแบบมีดินแบบชุ่มชื้นมากเกินไป
อืม ใช่เป็นปัญหาของทุกโรคเลยแล้วก็
ใช่ จริง
ทุกต้นเลยนะที่เราเอานำมา
คือห
<chuckles> ใน EP ทุก EP เลย
ลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะจริงๆมีทุกต้นเลย
อืมใช่ครับผมแต่ว่าการดูแลเนี่ยก็ยากยากพอสมควรนะครับเนี่ยแต่ว่าเรื่องโรครากเน่าเนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์แนะนำนะครับผมเราแนะนำนี่เลยนะครับผมสารปรับสภาพดินครับฮิวมิกตาเกษตรสู้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้ดินเนี่ยอุ้มน้ำและระบายอากาศได้ดีขึ้นนะครับและยังช่วยใบของต้นเนี่ยเขียวสวยงามอีกด้วยนะครับผมและส่วนเรื่องราคาและขนาดนะครับผมเราก็จะมีให้ตามนี้นะครับผมที่ขึ้นอยู่นะครับ
ยากมาก และใครเนี่ยที่ประสบปัญหารากเน่านะคะก็ลองไปหาซื้อดูกันได้นะคะที่ลิงก์ตรงนี้เลย
ได้ครับผมครับผมลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปของเราก็มีนะครับผม
ค่ะ
ครับถ้าทุกคนชื่นชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆพวกเรานะครับผมและหากท่านใดเนี่ยอยากให้เรานะครับนำต้นไม้ต้นไหนครับผมมา รีวิวนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ
วันนี้ก็พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ โอเคค่ะ
ครับผมไว้พบกันใหม่ EP หน้านะครับผมบ๊ายบายบาย
บ๊ายบาย
ปุ๋ยดี ท้าพิสูจน์ผลผลิตเพิ่มพูน เกษตรกรยิ้มได้